ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้ไม่ได้มาวิ่งมาลงแมตช์ให้นะครับมีน้องๆหลายคนถามมามากนะครับว่าพี่ซื้อชุดที่ไหนผมอยากจะบอกว่าดูด้านบนเลยครับที่มันเหลือ5วันน่ะเขาเรียกว่าตลาดความมืดหรือพูดง่ายๆพี่จะเรียกว่าตลาดมืดตลาดมืดมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านหยอกหยอกเป็นการซื้อโดยที่เราไม่ต้องไปลุ้นไปหมุนไปสุ่มอะไรเลยนะครับซื้อมาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพี่พารีวิวให้ครับเผื่อน้องๆบางคนไม่ได้เข้าเกมช่วงนี้นะครับนี่ดูสิครับดูหน้าแรกก่อนแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ นี่149เพชรนะครับจาก999เพชรดูนี่เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างเลยที่พี่ซื้อไว้ นี่ไงนี่ไงด้านล่างเลยไงเนี่ยพี่ได้อันนี้มา179เพชรจาก 1,200 เพชรน่ะคิดเอาไอ้ที่พี่วิ่งเมื่อวานน่ะปิดตาเก็บปืน EP 1อ่ะ เห็นไหมสวยมากเลยท่านผู้ชม นะ แล้วก็อีกอันนึงพี่ซื้อเมื่อตะกี้นี้นะ แล้วก็จะเอาตัวนี้วิ่งครับอีกไม่นานคงได้เห็นคลิปเจ้าตัวนี้วิ่งกันนะครับน้องๆหนูๆมาเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับอันอื่นพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรขายอะไรแต่ว่ามันลดเยอะนะกางเกงมีเห็นไหมไอวอลมีนะนี่ชุดสีชมพูก็น่ารักเฮ้ยเดี๋ยวจะมีช่วงครับพี่จะกลับไปเล่นตัวผู้หญิง แหมต้องซื้อไว้ครับเราเหลือเวลาประมาณ5วันนะครับวันนี้ที่พี่อัดในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่18นะจ๊ะ แล้วก็ผู้ชายเราเป็นไงมั่งนี่หุยใช้ได้ นะ ถ้าพอได้อดออมหรือมี ทุนทรัพย์เติมเพชรก็เอานะมันลดเยอะครับ 85% มาเราพลิกกลับมาสลับอีกหนึ่งหน้านะครับอีกหนึ่งหน้าก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นไงสายยีนสายยีน นะก็สวยดี ท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้พี่เต็งไว้คืนนี้นะเดี๋ยวคืนนี้พี่จะซื้อ นี่พี่เต็งไว้เลยครับเดี๋ยวคืนนี้พี่ต้องซื้อเพราะว่า อีกไม่นานพี่ก็จะกลับมาเล่นชุดผู้หญิงแน่นอนเพราะพี่ไม่ไหวแล้วพี่ชอบผู้หญิงมากเลยหยอกหยอก ปะแล้วก็พาดูข้างล่างหน่อยนะครับนี่นะมีชุดนี้ตีมดำตีมดำ บึบบึบเอ้ยหยอกหยอกเบสครับบึบบึบไม่มีอะไร แล้วก็เสื้อ44เพชรแม่น่าซื้อ เห็นไหมล่ะ อื่นๆพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจครับบัตรเบิดอะไรนี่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 เสื้อตัวนี้ครับที่พี่เอาไปเล่นวันนั้นสวยมากเลยเนอะขาวๆ อันนี้แหละที่ผมโดนน้องๆถามมาว่าพี่ไปซื้อชุดที่ไหน นี่ไงพี่ซื้อจากตรงนี้ไงน้อง สวยมากนะ ยังไงยังไงก็ถ้าใครชอบชุดไหนก็แวะเวียนมาซื้อมาดูมาแลกันได้นะครับเนอะโอเควันนี้พี่โมดกราบลาไปก่อนแล้วกันครับพิเศษแล้วกันนะครับตอนนี้ยังไม่ครบ24ชั่วโมงนะครับบัตรเติมบอทยังไม่ทำงานนะครับเล่นได้วันละแมตช์นะครับหยอกหยอกพี่แย่เล่นนะไม่มีบัตรเติมบอทมีที่ไหนเรา หยอกเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่โมดไปดันแรงแล้วก็ไปทำปิดตาเก็บปืน EP 2กันต่อนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่มารับดูรับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมาแล้วลิ้นพันสุดท้ายพี่ก็ลิ้นพันแปวแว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 วไปพี่ไปแล้วกัน บ๊ายบาย